ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอ่ะมาจากซีรีส์เลยคะเราสองคน
มาจากซีรีส์เรื่อง May the Series ค่
เมเดซีรีส์
ค่ะ อ่ะแนะนำตัวหน่อยสิสองสาว
ะ สวัสดีค่ะ โอเอ๋พรชนกค่ะ รับบทเป็นเอิงเอยค่ะ
อ่า
เกตบุษลินค่ะรับบทเป็นเกณฑ์หลงค่ะ
อ่าเรียกได้ว่าเรามาคู่กันครั้งแรกตอนที่เจอหน้ากันครั้งแรกเป็นยังไงบ้างเอาตอนที่แบบทุกคนมาถึงจุดที่ว่าอ่ะนี่คุณจะเป็นเอิงเอยคุณจะเป็นเกหลงละครั้งแรกที่รู้ว่ามาคู่กันคือ
ก็ดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าโอเคคนนี้จะมาเป็น partner เราน่าจะง่ายๆสบายๆ chill แน่เลย
อืม
หนูรู้สึกว่าน่าจะแบบไปด้วยดีไปด้วยกันไปให้ไหว
ได้
<laughs> ค่ะ
ได้ไกล
ใช่ไปได้ไกลค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาแบบตรงกับ character มากๆ หนูรู้สึกว่ายิ่งยิ่งการที่เห็นเขายิ่งเล่นกับเขาอะเขาหนูก็รู้สึกว่าเออเขาเล่นดีมากเลย แต่พอเห็นเขาออกนอกจออะคือตรงแบบถูกต้องทำถึงทำได้
<laughs>
อืม
ได้ทำ
โอ้
พูดไปก่อน
<laughs> ไม่ได้ก่อน
ไม่ไม่แต่จริงๆในถ้าถ้าถ้าความรู้สึกของพี่คนดูนะพี่รู้สึกว่าเออแบบเออเขาดูสวยแพงแล้วดูเหมือน่แบบคุณหนูลอยลงมาดูเหมือนแบบ
ใช คุณหนูเกณฑ์ ใช่ค่ะ
มีบริการดบริการดเต็มไปหมดเลย
โอ
ใช่
้
เออ
ค่ะ
ใช่
และมีหลายซีนค่ะที่เขาทำหมายถึงว่าไม่ได้มีในบทแล้วเขาก็ใส่เสน่ห์ของเขาลงไปซึ่งแบบหนูหนูชอบมาก
อืม
เหมือนกันค่ะแบบเห็นความความยากของบทเอิงเอยอะไรเงี้ยแล้วเขาทำได้หมดเลยไม่ว่าจะแบบอาการกำเริบกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยคือหนูจินตนาการไม่ออกว่าหนูจะทำได้ไหมอะ
อืม โอ้
ทำได้
<laughs> มันมันต้องใส่ความ feminine ลงไปเยอะมาก
เออเขาดูเป็นคนแบบน่าสงสารนะแบบหน้าแบบป้องป้องไว้ตลอดนะ
ๆใช่ ใช่ค่ะเขาจะมีความแบบ
หน้าแบบถูกโอบล้อมใช่ไหม
น่าทะนุถนอมในตัวอยู่แล้ว
อื ม
หนูก็สงสารน้องเอิงเอย
จริงจาก จากที่ดูก็ดูแบบเออตอนแรกที่พี่เห็นแบบว่าเออมาเล่นไปว่าโอ๋ยมาเล่นในบทเอออะพี่ยังคิดว่าเฮ้ยมันจะดูเป็นเป็นยังไงเออแต่ว่าเปิดตัวมาคุณดูแบบน่าสงสารมากเลยอะดูแบบเหมือนลูกเจี๊ยบ
มันจะเป็นยังไง
จ่อง
เออเหมือนลูกเจี๊ยบเปียกน้ำเลยอะ <laughs> ถ้าเหมือนแบบลูกเจี๊ยบไปตกน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่เขาบอกว่าลูก ใช่เหมือนลูกลูกสุนัขเขาบอกว่าเหมือนลูกสุนัขมอมน้อง
อืม
<laughs> น่าสงสาร
แต่อันนี้เขาแบบเหมือนแบบขงมาเลยนะลอยมา
ใช่น่าสงสาร
น่ากลัวมากค่ะ
แต่ชอบความเปย์นะอะไรไม่พอใจ
เป๊ะมากค่ะ
วีน
เออ
หนูดูน่ะหนูดูตัวเองเล่นใช่ไหมครับซีนนี้โอ้วีนอีกซีนหนึ่งเหมือนได้เติมน้ำตาลขาดน้ำตาลอีกแล้ว
อืม
<laughs> คือแฟนคลับแบบ feedback ตลอดว่างดน้ำตาลหรือเปล่าทำไมดูน้ำตาลตกทำไมดูเครียด
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าทำไมแกหลงถึงดุกับทุกคนเลยแต่ทำไมพูดไปว่าทำไมถึงสายตาและคำพูดมันแตกต่างกับคนอื่นเวลาพูดกับน้องเอ๋ยเขามีคนถามมาค่ะเนี่ยเห็นเขาว่าคอมเมนต์จาก
อืม
ใช่โอเคคำถามจากทางบ้าน
ทางบ้าน
เพราะว่าก็สงสารเอิงเอย มันมันเกิดจากความแบบ มันเกิดจากความไม่รู้ตัวว่าเออมันเกิดจากอะไรนะความรู้สึกนี้
อืมอืมอืม
พี่ว่ารู้พี่ว่ามันมีมันมีตอนที่แบบแว่นตาตกแล้วพอสบตาเขา ใจมันสั่นอะไรเงี้ยวะ
มันมันน่าจะเป็นความรู้สึกที่งงว่าตัวเองรู้สึกอะไรนะเพราะว่าตัวเกณฑ์หลงไม่เคยมีความรัก
อืมแต่แต่แบบสายตามันดูแบบใจสั่นเลยเนอะ
อืม
เออเพราะว่าเรา damage รุนแรงหรือเปล่า ยังไงสิ
ยังไง
ก็แบบไอ้ใส่ใส่แว่นอะไรนะคะ
เออตอนที่แว่นตกไงแล้วก้มลงไปเก็บ
เรื่องไงรู้สึกว่าถอดแว่นแล้วเป็นเป็น feel แบบ ฉัน
อืม
ฉันเป็นไงมั่งถอดแว่นแล้ว
ฉันสวยไหม
อืม
อืมสวยไหมสวยไหม
สวยค่ะ
เออ แล้วครั้งนี้เขาสวยไหม
โอ้โหสุดๆเอ้าถามหนูใช่ไหมคะ
เออ ใช่
เขาเป็นคนที่แบบสวยแบบสุดๆคือใส่ชุดนอนก็สวย
อืม
ใส่ชุดไม่
ทำไมนึกถึงภาพนั้น
ไม่นอน
อุ้ยชุดไม่นอนคืออะไรอ่ะ
ไม่คือว่าหนูอะค่ะแบบเออดูเวลาแบบว่าแฟนคลับตัดคลิปเขาอะไรอย่างงี้หนูดูหมดเลยค่ะแล้วหนูชอบชื่นชมเขามากหนูดูไปหนูก็ยิ้มไปหนูแบบแบบดีใจที่กระแสตอบรับที่ชอบเกนหลงเยอะและหนูก็เห็นว่าจากฉากที่เขาว่าใส่ชุดนอนแล้วเขาไม่ค่อยแต่งหน้าค่ะเขาแบบ
อ่า ชุดนอนอันไหน
ชุดนอนสีดำ
เออ
เออ
ซึ่งซึ่งตอนถ่ายจริงหนูแบบโอ้โป๊จังเลยค่ะ
ซึ่งหนูอะมีถ่ายค่ะถ่ายเก็บไว้ว่าอืมชุดนอนเกดน่ารักจัง
เขาชอบมากชุดนอนหนูอะ
อืม
น่ารักค่ะไว้ไว้ถ่าย
เออ
ไว้อยากใส่บ้าง
ข้างหลังไม่ไว้ถ่ายไว้ไว้
เขาอยากให้คุณใส่อยู่
ให้ดูให้แฟนคลับ
อื
แล้ว
ม
เขาเป็นคนหุ่นดีอะค่ะใส่อะไรก็สวย
อืม อืม
เขาเป็นคนที่แบบใส่ชุดไหนบนโลกใบเนี้ยหนูอะสวยจริงๆต่อให้
ไม่โอ้โห ใจเย็น
ทำไมอวยขนาดนี้
ใส่ เขาเป็นนางแบบไงแล้วเขาใส่อะไรก็สวยจริงๆแบบชุดไหนจะแขนกุดจะกางเกงขาสั้นจะชุดนอนจะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเข้าทุกอย่างบนโลกใบนี้จริง
ใจเย็น จับหนูที ไม่จริง
ๆจริง
แต่เราก็น่ารักนะขนาดเราชู
ใช่
ชุดปอนปอนเรายังน่ารักได้เลย
ใช่แฟนๆบอกว่าความสวยทะลุเสื้อยืดมมมซมซ
อ่าแสดงว่าเราก็แอบไปดูเหมือนที่เราดูของเธอ
มันขึ้นฟีด
โอเคจบ
เออ
มันขึ้นฟีดเรา
มันต้องมันต้องสวยทะลุสิมันต้องสวยทะลุไม่งั้นบอกว่า
แอบดูชัวร์
เกณฑ์หลงจะแบบไอ้นี่หรอ่
ใช แกหลงจะมาหวั่นไหวกับเอยแค่คนเดียวได้ยังไง
เออ แล้วเกณฑ์เราหวั่นไหวกับเวแค่คนเดียวหรือเปล่า
คืออะไรนะคะจะไปโรงพักเพื่อประชาชน
เดี๋ยวหนูไปติดคุกก่อน
ติดคุกไหนคุกในใจเหรอ
นี่
โดนตำรวจจับเหรอ
ในซีรีส์มันมันมีนิ่งแบบนั้นนะคะว่าแบบตัวตัวหัวใจของเราอะมันโดนขังอยู่ในกรง
อ๋อเพราะว่าตรงเตียงใช่ไหมจะมีรูป
ใช
ใช่่
แล้วแล้วฉาก ท้ายๆมันก็จะเหมือนเฉลยว่าหัวใจเราได้แบบถูกปลดปล่อย
อ่าฉากท้าย
เออ นี่ไปให้เป็นคุณตำรวจหรือเปล่าคุณตำรวจขาหรือเปล่า
หนูเป็นตำรวจเอง
ๆจะจะจับเราเหรอ เธอจะใส่กุญแจมือเราเหรอ
ใช่
โอเค
จับไปขังที่ไหน
ที่ห้อง
แรงมากแล้วนะเขาแบบ
น่ากลัวมากนะ
น่ากลัวมาก
แกหลงน่ากลัวมากไม่ไหวนะ
น่ากลัวมากเลยค่ะคุณแก
อย่ากลัวอย่ากลัว
เออ
หลง
แล้วชีวิตจริงเราเราเป็นยังไงเวลาแบบ ตอนที่มา
อุ้ย
ทำงานด้วยกันใช่ไหมมันก็ต้องมีแบบว่าใช้เวลาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
อืมเขาเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจค่ะเป็น safe zone ของเราแบบเขาเป็นคนที่พูดไปเรื่อยพูดอะไรไปเขาก็ ซึนหนูเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกสบายใจดีเขาเป็นคนไม่คิดอะไรอะไรเลยอ่ะหนูพูดไปเรื่อยไหนตอนไหนไปไปนู่นไปนี่ไปนั่นเขาก็
อืม
เขาคือรับฟังหมดเลยอะค่ะอืมหนูสบายใจที่ได้อยู่กับเขา
รับฟังหรือว่าว่ายังยังไปไม่ทัน
ยังง่วงอยู่
ยัง ยังติดอยู่ในห่วงแรกอยู่
หนูรู้สึกว่ายิ่งโตยิ่งยิ่งเป็น introvert มากขึ้นไม่รู้ไม่รู้เกิดจากอะไรเกิดจากแบบ เหมือนมันลืมเร็วอะ <laughs> เหมือนใครพูดอะไรมาเหมือนจำบทได้วันรุ่งขึ้นลืมหมดเลยอะไรเงี้ย
เกดยังดีนะจำบทวันนี้ลืมพรุ่งนี้ใช่ปะเขาจำบทวันนี้ได้อีกห้านาทีจำไม่ได้แล้ว
เรียกได้ว่าอีกคนนึงก็คือพูดเก่งมากแล้วอีกคนนึงก็คือแบบตั้งใจฟังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้บทจะเขาจะพูด
มีมีแฟนคลับทำมีมค่ะเขาจะแบบปุ๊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 บแล้วหนู อยู่อย่างเงี้ย
เพราะเรากำลังใช้ประมวลความคิดตามเขาทีละ step ใช่ไหม
ใช่หนูเวลาฟังหนูจะนึกภาพตามว่าเขาพูดอะไรบ้าง
มันเลยแบบ
<laughs> แล้วภาพมันปุ๊บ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 
อ๋อเขาก็ว่าทำไมเกดฟังแล้วเกด อ๋อเขาเข้าใจละ
จริงๆเป็นคนแบบ อ๋อเหรอเอ้ยรู้ยังไงนะอ๋อแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืม
จริงๆช้านิด
ทุกวันคือโอ๋ยจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังหรือเปล่าแบบนั้น
ๆใช่เขาจะแบบว่าอันนู้นอันนี้อันนั้นนะ
ใช่ หนูพูดไปเรื่อยของหนูอะค่ะหนูแบบอยู่ๆมันก็พูดเองอะมะจะมีครั้งหนึ่งที่เขาเคยถามหนูว่าแบบมันเป็นยังไงบ้างเออ มีเรื่องอะไรจะเล่าไหมหนูทีนี้ละอ่ะเปิดมาใช่ไหมได้เล่าเล่าไม่ได้เล่าแค่วันเดียวเล่าทุกวัน
อืม
<laughs> เล่าทุกวันได้ฟัง
ตื่นมาปุ๊บนี่เกดตุ๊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 ด
แล้วหนูอะ
ไม่ถึงไลน์มาหรือว่าแบบโทรมา
เจอหน้ากันตอนเช้า
หนูชอบชอบคุยกับเขาต่อหน้าเพราะว่าเขาชอบหนูชอบพูดแล้วก็ชอบเห็นหน้าเขา หนูพูด
ชอบพูดแล้วเห็นนะคะหนูก็ต้องหันมาคุยกับเขาสิหัน
ใช่
เพราะเขาไม่ค่อยโทรเสียงเขาจะคอเอา
เออ
อืม
อันนี้คืออะไรต้องการสิ่งไหน
คือ
มันก็จะมีบ้างที่เขาแบบว่าอุ้ยผมแบบสวยไหม
คือ ผม ใช่คือหนูก็อยากให้เขาเห็นผมหนูไงแล้วบางทีก่อนจะได้เจอกันก็
ไม่อยากให้เขาเห็นใจเราบ้างเลยเหรอ
คือก่อนจะ <laughs> คือก่อนจะได้เจอกันมันก็อีกตั้งสามสี่วันอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยถามเขาว่าเป็นไงบ้างย้อมผมมาวันนี้สวยหรือเปล่าทักไปถามว่าทำอะไรอยู่แล้วก็วิดีโอคอลเลย
แล้วก็ ลากไปเรื่องอื่น
แล้วยาว
ยาวจน
จนเกดแบบ
จนอายุสิบขวบอะ
ตอนนี้คือเรารู้ชีวิตเขาหมดละ
อืม
จริงค่ะ
รู้หมดแล้วค่ะ
แล้วเขารู้เรื่องเรายัง
โห ก็ก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอืม
เขาชอบเราหรือเปล่าถามเขา
ชิป
shipper ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เออ
ร้อย
เรือ
ไม่ก็
เปอร์เซ็นต์
ใหญ่
แค่อยากรู้ไงแบบสมมติเราเป็นเพื่อนกันสมมติเราเป็นเพื่อนเราก็เออเราชอบเธอนะเธอเป็นเพื่อนเรา
คือเขาอะ เขาเรียกว่าอะไรอะติ๊กถูกทุกข้อในมาตรฐานของการเป็นเพื่อนสนิทคือหนูจะมีแบบว่ามาตรฐานในการเพื่อนเป็นเพื่อนอะเป็นเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทแบบนี้หรือเปล่า
เพื่อนสนิทแบบแบบเพื่อนสนิทแบบว่าหน้าเรานะ <laughs> เรานะ
พี่ไม่พี่คิดก็แบบเออ
เข้มเข้มกรึบกรึบเลย
คือหนูรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นเพื่อนที่แบบในชีวิตจริงๆของหนูโดยที่แบบถ้าเกิดไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานนะคะเป็นได้ แบบติ๊กถูกในการที่แบบหนูจะมีรู้สึกว่าหนูชอบคนที่มีทัศนคติที่ดีเข้าใจคนอื่นรับฟังคนอื่นใจดีอะไรเงี้ยหนูจะชอบคนที่แบบ ใส่ใจคนอื่น
ใจดีจริงเหรอ
ใจดีจริงๆ
อยากเป็นเพื่อนไหม
จริง
คะ
อยากเป็นเพื่อนไหม
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ก็ add friend ไง add friend ไลน์ๆก็เป็นเพื่อนกันไง
ๆเขาน่ารักนะคะเขาเป็นคน friendly เห็นอย่างเงี้ยเขาแบบดูเหมือนยิงๆอ่ะแต่เขาเป็นคนแบบขอไลน์หนูก่อน add เฟซบุ๊กหนูมาก่อน
หนูขอเบอร์เขาด้วย
อืมอันนี้บอกว่า ชอบจีบก่อน
อืม
ไม่ไม่ไม่พี่พูดไปถึงอ๋อชอบ
เขาเป็นคน friendly
add เพื่อนพี่พูดผิดชอบ add friend ก่อนเออ
ชอบโดนจีบมากกว่า
อ๋อ ชอบเราจีบแบบไหน
แบบที่เป็นอยู่ก็ดีค่ะ
เออไม่ไม่รู้ ที่เป็นอยู่ก็คืออาจจะเออ
ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าซีรีส์ก็เพิ่ง เออ
ชอบแบบชอบจีบความจีบหงายจีบได้เพราะว่า
จีบได้เราไม่ติด
ไอ้
จีบได้เพราะยังไม่มีแฟน
โบบะโบบะ
จบ
เออ ชอบเป็นชอบเป็นคนชอบเป็นคนถูกจีบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมยังไงคุณต้องถามโอ๋ยว่าเจ็บเข่าหรือเปล่า
เพราะว่า
เจ็บเข่าไหมคะ
เจ็บเขาไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
แสดงว่าเขายังไม่ตกหลุมรักเรา
อ่ะอันนี้หนูจะเล่าอะไรให้ฟังหนูขอแบบเปลี่ยนเรื่องเลยจริงๆอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะถ้ามันเป็นผู้หญิงอ่ะคือหนูเป็นไบใช่ไหมคะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะหนูจะชอบจีบเขาก่อนจีบผู้หญิงก่อน
ก็นี่ไงเขาเล่าอยู่
ไม่หนูเล่าให้ฟังเฉยๆ <laughs> หนูเล่าให้ฟังเฉยๆค่ะ
หลุมต้องใหญ่กว่านี้นะลูก
ต้องกว้างมาก
เอาจอบไหม กว้างแค่ไหน
เอาเดี๋ยวหนูไปยืมจอบจากป๊อปปี้
หนูอยากให้หลุมกว้างแค่ไหน
ใหญ่มาก
พี่สอนวิธีขุดหลุมไหม อะทำมือกว้างๆกว้างกว่านี้อีก แล้วก็เอียงมาอย่างนี้ไม่เอียงมาอย่าง เออ
เอ้
น่ารออยู่อ่ะดิ
เออ ถามเขาดิกว้าง ถามเขาว่ากว้างขนาดนี้ตกยัง
อะไร
รออยู่อ่ะดิ
เจ็บเข่าแล้วคะ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
เออ
รู้สึกตึงๆอุ๊ยมันก๊อกกักแล้วนะคะก๊อกกัก
เออ อื เป็นไงเนี่ยเดี๋ยวพี่สอนวิธีขุดหลุมลองขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ถามว่าเจ็บเข่ายังเจ็บเข่ายัง
หนูว่าเจอพี่ทุกวันอะอาจจะ
เจ็บเข่าอะไรเดินเยอะปวดเข่า อะยังไงต่อ
เจอพี่ทุกวันคือล่องแก้มหนูขึ้นอะ
จริงค่ะ
อ่าให้โอกาสให้โอกาสเลยว่ายังไง
ให้โอกาส
เรา
ยังไงนะคะ
เราให้โอกาสเรา
ชอบจีบแบบไหน
เออคือหนูอะ รู้สึกว่าหนูจะชอบ ผู้หญิงที่คือหนูจะชอบจีบเขาคืออย่างแบบอย่างผู้หญิงเนี้ยบางทีเราสมัยก่อนนะคะเราจะไม่รู้ว่าเขาอะชอบชอบผู้หญิงหรือเปล่า
อืม อืม
ซึ่งแบบ โอเคถ้าเกิดว่าเขาชอบไม่ชอบคือเราต้องมีการรู้ด้วยกันที่เราต้องจีบเขาถ้าเราไม่จีบเขาเราก็จะไม่มีทางรู้ว่าเขาชอบไหม
อืมแต่เดี๋ยวนี้พี่ว่ามันก็คือแบบ
มันไม่เหมือนกันนะ
love เนอะความรักกับมันแบบไม่จำเป็นต้องระบุว่าคนนี้จะเพราะว่ามันก็อาจจะ
จริง
spark โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้
ใช่ยิ่งประเทศไทยคือ
ใช่ค่ะ
open สุด
อืม
ใช่ เพราะว่ามันความรักก็คือความรักมันไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นคนนี้แบบนี้แบบนี้
ๆบางทีเราอาจจะตกหลุมรักใครคนหนึ่งโดยที่ไม่ได้สนเพศ
เออ
ใช่
เจ็บเข่าอะค่ะ
เริ่มแล้วค่ะ เขาหรือเรานะ อ๋อเพราะว่านั่งนาน
เออนั่งนานนั่งมานาน
ตีไม่ขำขำตีค่ะฉันปวดเข่า
เออ จริง แบบเวลาเราพี่เราว่าเราจีบเราไหนมีมุกจีบไหม
ส่วนหนูหนูจะเนียนๆเป็นเพื่อน
ยังไงยังไง
คือตอนปห้าค่ะหนูอะเคยชอบคนคนหนึ่ง หนูเรียนโรงเรียนหญิงล้วนนะคะป ห้าก็คือมีแฟนคนแรกเป็นผู้หญิงป ห้าคนหนึ่ง ก็จีบเขาด้วยการที่ หนูรู้สึกว่าชอบคนคนนี้จังเลยอ่ะหนูก็ไปเป็นเพื่อนเขาก่อนแล้วก็ขอลอกกันบ้านแล้วมันก็ชวนกินข้าวอะไรอย่างงี้เนียนค่ะต้อง
อืม
ไม่ให้เขาลอกด้วยเหรอไปลอกเขาอีก
ติด ไปล่อเขา
นี่ก็เนียนๆนะเธอผมเหรอทำทรงผมสวยไหม
เนียนเนียน
ไม่ก็แบบไม่ไม่พี่ถามดูวันนี้พี่อันนี้พี่เพิ่งทำมาจริงๆ
เนียนหาข้ออ้างโทรมาเหรอ
พี่เพิ่งทำมาจริงๆเมื่อวานไม่ได้
อืม
เออ
สีนี้
สวยค่ะ
เออ
สีผมเหมือนหนูเลย
เออ
ใช่
หรือไม่ก็ลองลองแบบวิธีไหมลองลองให้โอเอพูดกับเกดดู
อะไรนะคะ
ลองลองหันไปพูดเขาแบบสวยขนาดนี้หันไปพูดก่อน
แบบว่า
ทำไมเราไม่เชื่อใจเราเลยเหรอแบบ
หนูเชื่อใจ
มุกเรามันเกิดแล้วเราหันไปทำกับเขาเขา ชอบชอบสวยขนาดนี้
อะไรนะคะถามหนูว่าอะไรนะ
ทำไมเธอสวยขนาดนี้
เฮ้อชีวิตเนาะ
เร็ว เดี๋ยวมันมีรายการอื่นต่อเดี๋ยวไปไม่ทัน
อ๋อโอเคค่ะ
ทำไมเธอสวยขนาดนี้
ทำไม ตรงนั้นขอยืนก่อน
อ่ะเขาน่ารักก็ได้อ่ะเราเลือกอย่างไงให้เขาน่ารักหรือเขาสวย
คือเขาทั้งสวยทั้งน่ารักเลยอะ
อ่าเออทำไมอ่าเลือกสักอย่างอ่ะอ่ะ
ทำไมถึงสวยขนาดนี้
อย่า
พอเลยถ้าเป็นอะไรกับเราไม่ได้ก็ไปสวยไกลๆไป
ถ้าเป็นอะไรกับเราไม่ได้อะก็ไปสวยไกลๆไป
เออ
เบื่อ
เออ
นะนะอ่ะอ่ะ ทำทำใจร้ายกบเกลื่อน
อืม ได้ไหม
ได้
เจ็บเข่าหรือยังใครจะเจ็บเข่าก่อน
พี่ก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพื้นยวบแล้วหนูดูทรง
พี่ตอนเนี้ย พี่ตอนเนี้ยพี่เจ็บเข่าเออวันหลังเนี่ยแบบพี่มีคำถามมาอวดใหม่เวลาเจอกันทุกวันก็ถามว่าเธอเธอเจ็บเข่ายังอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเขากี่นาทีนะคะในการเอาไป
ไม่เดี๋ยวเวลาว่ารอบหน้าเดี๋ยวแฟนๆเจอคุณแฟนๆจะได้มีแบบคำถามไง
อ๋อ
อ๋อ
อืม
หนูว่าอาจจะไม่มีเพราะว่าพี่ถามไปหมดแล้ว
ยังมันมีมันมีอีก เราเราเคยคิดอยากลองมั้งไหมพี่สอนให้เอามั้งไหม มุกจีบอย่างเงี้ย
มุกจีบเขาเหรอคะ
ใช่
เขาชอบโดนจีบเพราะว่าเคยเคยแบบตอนเวิร์กช็อปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการถามเนี่ยเขาไม่เคยจีบใครเลย
งั้นให้เราเป็นคนแรกของเขา
โอ้
ลองลองถามดิเธอเธอเธอ
เธอเธอเธอ
เธอหน้าเหมือนพจน์แดนาแคนเลย
เธอหน้าเหมือนฟุตในอนาแคนเลย
อย่าจมูกบานอย่าจมูกบานอย่าจมูกบานอย่ามองอย่ามองตา
หันไปดูดิพจน์มันต้องถามอะไรอ่ะ
เขา อะไรนะคะขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
พจน์อะไร พจน์แดนาแคน
ฟดในอนาแคน แปลว่าอะไร
แฟนในอนาคตเนี่ยเออหาดูแล้วถามอีกเอ้า
เป็นไงลองจีบแล้วคิดว่าอยากเป็นคนโดนจีบอยากเป็นคนโดน
ชีวิต
ก็ดีเหมือนกันนะคะฟิล
เออเดี๋ยวหลังเดี๋ยวพี่จะจดแล้วเดี๋ยวพี่จะฝากพี่ พี อาร์ มาส่งให้นะคะเออเออ
ได้เลยส่งมาได้เลยค่ะ
ดีไหมคะ อืม
ฮะอะไรนะคะ
<laughs> เริ่มจีบไปช็อตเลยเหรอเป็นไงเห็นไหมที่บอกแล้วว่าเวลาคนมันเก่งอะไรเยอะเวลาพอมันโดนมันช็อต
ใช่ปกติหนูจีบเขาไงเอ้ยหมายถึงว่าหนูไม่หนูหนูจีบคนที่หนู
อืม เราต้องเอาคืน
ได้ยินไหมคะทุกคนทุกคนได้ยินไหมคะ
ชอบ
เออ
คือปกติอะหนูหนูอะจะจีบเป็นคนฝ่ายจีบ
คุณอยู่ในบทนี้ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
เพราะคุณต้องทำหน้าที่ของคุณได้ถูกต้องแล้วเออ อ่ะผ่านกันมาจนถึงซีรีส์ได้ on แล้วอ่ะเอาซีรีส์จริงจัง
อือหือ
ซีรีส์ที่จริงจังไป
จริงจังจริงจังจริงจัง
เอาทำงาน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 ทำการ
เราเราตลกมาเยอะแล้ว เออเราตลกมาเยอะละ มีอะไรอยากบอกกันอะไรกันบ้าง
ก็ขอบคุณค่ะที่เหนื่อยมาด้วยกันอดทนมาด้วยกันสู้ไปด้วยกันเพราะว่าเราสองคนเหนื่อยกันมากซึ่งเขาอย่างเงี้ยถ่ายวันหนึ่งสามสิบซีน
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้น้ำตาอย่ามา
ขอทิชชู่ด้วยค่ะ
ทำไมเราต้องทำหน้าน่าสงสาร หมดแล้วที่เราอยู่จุดนี้
<laughs> ใช่คือหนูแบบ คือแบบมันเราอดทนกันมาด้วยกันอะไรเงี้ยมันต้องมีความเข้าใจกันมากๆค่ะในการทำงานด้วยกันเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยก็
อืม อืม
ขอบคุณที่เราผ่านความฝนความร้อนความแดดความอะไรมาด้วยกัน ใช่ค่ะ
โอเคนะคะ
ก็อยากขอบคุณเหมือนกันค่ะที่เป็น partner ของกันและกันคอยแบบ support ทุกๆอย่างเลย แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้ทำงานด้วยกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เรามีแบบมีอะไรที่แบบอยากบอกกันอะไรกันอีกมั้งไหม ไม่หมายถึงว่าแบบเออแบบ มันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากอะไรเงี้ยที่เราอาจจะยังไม่ได้
อืม
มันข้ามมาแล้วอยากบอกอะไรบ้าง
อืมคือหนูอ่ะ จะบอกเขาตลอดว่าแบบอืมจับมือไปด้วยกันนะเรามีเป้าหมายเหมือนกันเราแบบเดินค่อยๆเดินไปด้วยกันคือหนูก็แบบคือเราช่วยกัน support กันและกันค่ะ
อืม
อืม
โอเคป่ะ
ก็แบบมันมีช่วงในระหว่างถ่ายทำที่เราสองคนคือเหนื่อยมากๆหนักมากๆแล้วก็มีความแบบ ไม่เข้าใจกันบางอย่าง
อืม
เราสองคนก็เลือกที่จะแก้ปัญหาโดยการจับจับมือคุยกันเลยนั่ง
อืม
อืม
จับเข่าคุยกันเลยว่ามันเกิดจากอะไรนะความรู้สึกต่างๆ
อืม
เพื่อเพื่อให้เราสองคนอะ
อืม
จับมือไปด้วยกันอย่างแบบอย่างมั่นคงแล้วก็มีความสุขค่ะ
อืม
ใช่
อืม
อ่ะทางเนี้ยเขาต้องมีแต่หมามีอยู่แล้วเพราะว่าน่าสงสารเนาะ อันเนี้ยต้องมีแต่แบบแฟนแฟนจ๋าแน่นอนแฟนขา
ใช่
คุณจะทำหน้าที่ไหน
เขาหล่อขนาดนี้
เออเขาหล่อขนาดนี้เนอะเขาเท่ขนาดนี้
ใช่แต่ตัวจริงเขาสวยค่ะ
เราจะทำหน้าที่อะไร เราจะทำหน้าที่อะไร แจกคิว
แกล้งเขา
แจกคิวหรือว่าตัดคิว
ก็ ต่อแถวเลยค่ะได้ไม่เป็นไร
หนูจะให้เขาต่อแถวเหรอหนูจะตัดคิวไหม
ไม่ตัดไม่ตัดเพราะว่าหนูให้เขาต่อคิวคิวหนึ่งคิวศูนย์
อยู่คิวไหน
เรานั่งข้างๆเลย
จบหนูเป็นคิวศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งแต่ว่าบัตรคิวโดยปกติเวลาไปร้านอาหารค่ะมันจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อย แบบหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ไปถึงหนึ่งใช่ไหมคะหนูไปกินข้าวมาเมื่อวาน หนูเห็นเขาทำแบบนี้
เออ <laughs> เออใช่ไหมโอเค กว่าจะได้เริ่มคิวที่หนึ่งร้อยแต่ว่าศูนย์ถึงหนึ่งก็คือเรายืนคนเดียว
ใช่
เพราะว่าเราเอาของจองไว้
เพราะเราไม่ต้องกดบัตรคิว
อ๋อ
เอ้ย
เพราะเราเป็นเจ้าของร้าน เก่งมากเว้ย
จบ
เราเป็นเจ้าของร้าน
ฉิวแล้ว
เพราะเราตกไปในนั้นแล้ว
อ่ะ
ร้านอาหารมันมี หินไงมันแบบหลุมนิดนึง
อ๋อมันมืดไม่
เรามองเขาทำพี่ก็มองเขาทำอีก
โอเค
เออ อ่าอ่ะสุดท้ายแล้วให้อ้อนมาหมีหน่อยให้ให้โอ๋ยอ้อนมาหมีหน่อย
ก็ฝากแฟนๆติดตาม matetheseries ด้วยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ อืมพวกพวกเราคือเต็มที่กันมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฝาก เขาเรียกว่าอะไรอะ support พวกเรากันเยอะๆนะคะ คือทุกอย่างคือพวกเราเห็นหมดเลย คือตอนแรกหนูคิดว่าเกดไม่เห็น เกดแอบดูทุกคน
มันขึ้นฟีด
โอเค ก็ทุกๆอย่าง
ไม่เขาไปดูในโทรศัพท์เรา
อ๋อโอเค รู้รหัสแล้วด้วยประเด็น <laughs> เป็นคนเดียวที่รู้รหัสโทรศัพท์ด้วยค่ะ
ขโมยเลย
ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ Made the Series ค่ะ
อืมอ่ะอ้อนหน่อยสิคะ
ก็ฝาก Mate the Series ด้วยนะคะก็
จะอ้อนแถวไหนจะเอาจะมีแถวไหนบ้าง มามีหรือว่าคุณแฟน
หนูไปกดอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร
อ๋อโอเคโอเค
คุณจะไปเอาแถวไหนอยากมีมามีไหม
ก็อยากมีหมัมหมี่นะคะอยากให้ทุกคนเป็นหมัมหมี่บ้าง ก็แต่ส่วนมากไม่มีใคร
บอกสิบอกบอก ก็ต้องเรียกจีบอกมามี
ไม่มีใครอยากให้เรียกหมัมหมี่เลย ก็ หมัมหมี่คะก็ ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ อยากให้เอ็นดูรับหนูเป็นลูกอีกหนึ่งคน <laughs> ได้ไหม
มันยากไง
มันยากเนาะ มันยากเนาะ
มันยากเพราะว่าคุณหล่อเกินไปคุณคุณมีมามีไม่ได้
มีหมัมหมี่ป๊อปป๊อปไฟค่ะเขาบอกว่าเกดห้ามเรียกหมัมหมี่เด็ดขาด แล้วหนูแบบหนูเจอเขาหนูจะ
เออ
ยังไงดีนะ
ขอขอมามีเออ
ค่ะขอบคุณมากๆเลย
อ่ะเราก็บอกฝากแฟนๆคิวที่ร้อยหนึ่งว่ารอต่อไป
แฟนๆคิวที่ร้อยหนึ่ง ถามคนนี้ได้เลยค่ะ
ถามเจ้าของร้าน
ใช่ ถามเขาเรียกว่าอะไรนะเท่าแก่เนี้ย
<laughs> ว้าวแล้วคุณจะไปไดเทียเหรอ
ค่ะ
คืออะไร
อะไรไม่มี
คืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟช็อตเดี๋ยวไฟช็อต
อะไร
อ่ะซีรีส์เรา on air ที่ยังไงฝาก
ทุกวันอังคารค่ะเออสี่ทุ่มสามสิบเจ็ดทางช่องอมรินทร์สามสิบสี่ค่ะ แล้วก็ย้อนหลังที่ย้อนหลังแล้วก็ uncut ที่ วี ที วี ค่ะ ทุกวันอังคารนะคะ สมัคร วี ไอ พี ด้วยนะคะ หนูก็สมัคร หนูเพิ่งสมัครเพราะเรื่องนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอินสตา